สวัสดีครับ พบกับ Weekend Workshop Podcast วันนี้ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะได้ต้องทำงานที่บ้านกัน เนื่องจากพิษของโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงครับ ผมว่าอีกไม่นานครับ เราก็น่าจะกลับไปสู่ภาวะที่ปกติในเร็ววันครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน ก็จะพูดถึงรถที่ผมได้มีโอกาสใช้งานมาระยะหนึ่งครับ ก็คือ Toyota วีออส โฉมปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ หรือรุ่นที่ใช้อยู่เนี่ยก็เป็นรุ่นของ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆก็คือภายนอกครับ ก็จะตกแต่งด้วย Aero Part รอบคันนะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็จะมีสีเบาะที่เป็นแดงสลับดำนะครับ พวงมาลัยหัวเกียร์ก็จะตกแต่งเป็นสีแดงดำ ส่วนที่พิเศษข้างในก็จะเป็นฟอนต์วิทยุนะครับ ก็จะมีจอที่สามารถเล่น ดี วี ดี ได้ ซึ่งในเวลานั้นน่ะปี สองพันสิบสอง เนี่ยย้อนไปก็ประมาณ แปด ปีเนี่ย มันก็ถือว่าทันสมัยมากแล้วนะครับ กับรถราคาประมาณ หกแสน นิดๆนะครับ พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์เหมือน วีออส รุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ แรงม้าก็ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันครับ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ โดยส่วนตัวที่ผมใช้เนี่ย ใช้จริงเลยนะครับ ขับนอกเมืองเนี่ย ความเร็วที่ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็จะได้ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนในเมืองเนี่ย ถ้าหากว่ารถไม่ติดมากนะครับ ก็จะประมาณ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็อยากจะมาพูดถึง สามข้อดีของรถรุ่นนี้นะครับ ตามความคิดเห็นของผมก็คือ ข้อแรกครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์ในรอบกลางนะครับ รอบกลางก็ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองได้ดีครับ กดคันเร่งไปเนี่ยความเร็วเนี่ยค่อนข้างจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างแบบไม่ต้องกดหนักมากนะครับ เครื่องยนต์ก็ตอบสนองได้ดี ข้อสองครับ อะไหล่ที่หาง่ายนะครับ มีหลายเกรด รถพออายุ สี่ห้า ปีขึ้นไปนะครับ เราก็จะเริ่มมีการซ่อมส่วนต่างๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือว่าจะเป็นด้านอื่นๆนะครับ อย่าง วีออส เนี่ยข้อได้เปรียบก็คืออะไหล่นะครับ จะมีหาง่ายแล้วก็มีหลากหลายเกรดนะครับ อย่างเช่นที่เปลี่ยนบ่อยๆ กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ กรองแอร์นะครับ หรือจะเป็นของหนักๆอย่างพวกช่วงล่างนะครับ ก็มีให้เลือกหลายราคา ผมยกตัวอย่างชิ้นหนึ่งครับที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปก็คือปีกนกหน้านะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ โตโยต้าแท้เนี่ย ราคาต่อข้างถึงตัวละ สามพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับยี่ห้อ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ คุณภาพก็ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับ ก็เราสามารถตรงนี้นะครับ มีตัวเลือกของยี่ห้ออะไหล่ที่หลากหลาย โอเค ข้อสามนะครับ จะเป็นเรื่องของความทนทานของวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับ พลาสติกต่างๆเนี่ยขึ้นชื่อว่า Toyota เนี่ยเพื่อนๆคงทราบกันดีนะครับว่ามันมีความทนทานสูงนะครับ อย่างที่ใช้มาเนี่ยครับก็ไม่มีปัญหาจุกจิกเลยนะครับ คันนี้ใช้มา สองแสน กว่ากิโลแล้วนะครับ การซ่อมนี่ก็จะเป็นทั่วๆไปเลยครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจเลย ก็จะมีแต่เพียงช่วงล่างนะครับที่เปลี่ยนไปตามอายุการใช้งานนะครับ โอเคครับ เรามาที่ข้อเสีย ที่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับ ข้อแรกครับ การตอบสนองของคันเร่ง เนื่องจาก วีออส รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนมาใช้คันเร่งแบบไฟฟ้านะครับ ทำให้การตอบสนองในบางจังหวะ มันจะมีอาการแบบยึกยักงงๆของคันเร่งอยู่บ้างนะครับ เช่นในตอนรถติดนะครับ เราขับตามไปแล้วเราก็ต้องการจะเพิ่มความเร็วแบบโดยฉับพลันเนี่ยนะครับ คันเร่งก็จะมีการยึกยักยึกยักครับ เหมือนยังงงๆว่าตกลงจะเอายังไงดีนะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียข้อแรกนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเบาะนั่ง ต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะครับว่าผม มีรูปร่างค่อนข้างสูงก็คือสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ แต่ก็ไม่อ้วนไม่ผอม สิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือ บริเวณพนักพิงที่รองรับหลังส่วนล่างนะครับ มัน support หลังไม่ดีเท่าที่ควรครับ ทำให้การนั่งนานๆ มันจะ ปวดหลังส่วนล่างได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ พวงมาลัยครับ การ set up พวงมาลัย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกเช่นกันครับ ที่ วีออส เนี่ยหันมาใช้พวงมาลัยแบบใช้ไฟฟ้าช่วยผ่อนแรงนะครับ ทำให้ feeling ในการ ตอบสนองนะครับ ในการหักเลี้ยวเนี่ยมันไม่มีความธรรมชาติเลยครับ การหักเลี้ยวเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยก็จะหมุนมากกว่าพวงมาลัยปกติทั่วไป อีกอย่างก็คือ เวลากลับรถเนี่ยครับ มันไม่ค่อยจะคืนเหมือนพวงมาลัยทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใช้งานไปก็จะปรับตัวได้ โอเค สรุปนะครับว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยยัง น่าเล่นอยู่ไหม ถ้าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ณ ต้นปี สองพันยี่สิบ ที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ ราคา ปี สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งจะเป็นปีแรกที่ออกมานะครับ ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งแสน กลางๆ จนไปถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กลางๆ โดยรุ่น ย่อยที่ผมแนะนำนะครับ อยากให้เป็นรุ่น E ขึ้นไปนะครับ รุ่น E ขึ้นไป เพราะว่าเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ที่มันมีมาให้ครบนะครับ เช่นถุงลมคู่หน้า เบรก เอ บี เอส อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยมันมันมีสีให้เลือกด้วยนะครับ ว่าเราต้องการสี สว่างๆหรือว่าต้องการสีดำนะครับ โดยภายในสองสีนี้นะครับมันต้องขึ้นอยู่กับสีภายนอกรถนะครับ ครับสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่มันไม่จุกจิกซ่อมง่ายทนทาน อยากจะเข้าศูนย์ก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะซ่อมอู่นอกก็ได้ ก็ลองดูรุ่นนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ